สวัสดีสมาชิกช่องสองแสบนะคะ วันนี้บีเข้ามาในห้องนะคะ แอบมาเห็น ไอ้เต้าเสือ <laughs> นอน ดูทุกคนค่ะ เขาแอบมานอนนะคะ อันนี้คือนอนห่มผ้าแบบสบายใจเฉิบมากเลย อันนี้ขากับหางของเขา อันนี้คือท่าเขานอนนะคะ คือ อันนี้คือนวดทิพย์อีกแล้ว คือทำไมเขานอนแบบเหมือนคนเลยค่ะทุกคน ดูเขานวดทิพย์อีกแล้วอะ ไม่รู้ว่าเจ้าหมอกไปไหนนะคะ อันนี้เขาแอบมานอนห้องแอร์กับคุณยายนะคะ อันนี้ก็จะพอยไปหาคุณยายเนาะ คุณยายป่วยติดเตียงนะคะ อันนี้คือแผนกนอนเฝ้าหรือคุณยายเฝ้าคะ ฮัลโหลเพื่อน ว่าไงเนาะ หลับสบายเลยเนาะ หลับสบายเลยเนาะ เสือ เสือครับ เมียวเมียว อันนี้คือนวดทิพย์นะคะทุกคน ละเมอหรือเปล่านะ โอเคค่ะ เดี๋ยวบีขอทิ้งคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตแบบความน่ารักของเด็กๆให้ดูนะคะ